ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ความรักนั้นก็อดทนนาน คุณเคยคิดไหมว่าตอนที่คุณเผชิญความยากลำบาก คุณใช้ความอดทนกับมันมากแค่ไหน
เราตั้งแต่เด็กเราไม่เคยสบายเลยนะคือชีวิตบ้านนอกอ่ะ คือถามว่าความลำบากไหมลำบากตั้งแต่เด็กนะคือเราไม่รู้จักความสบายไง
สิ่งที่ทำให้ครอบครัวของเราเดินกับพระเจ้าก็คือการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่ทำให้ลูกชายนั้นได้หายจากอาการที่คนทั่วไปจะเรียกว่าเป็นเด็กเอ๋อ แต่ทางการแพทย์ก็ว่าเป็นเด็กที่คออ่อน
อ่อนเด็กอ่อน
ครอบครัวของเราก็อธิษฐานจับมือกันอธิษฐาน พอสิ้นสุดการอธิษฐาน พระเจ้าก็ทำการอัศจรรย์โดยคอลูกเราตั้งแข็งขึ้นมา ก็เลยทำให้เราครอบครัวของเราเลยเดินติดตามพระเจ้าจนถึงทุกวันนี้
มีปัญหาชีวิตทั้ง ภรรยาและตัวเรามีปัญหาทั้งคู่พูดง่ายๆมีปัญหาทั้งคู่กับเรื่องทางเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์เราก็ไม่ค่อยมีตังค์ตอนนั้นปัญหาก็มีภาระหนี้สินก็ท่วมตัวคือภาระหนี้สินคือเกิดก็มันไม่ได้เกิดจากตัวเราแต่เกิดจากเพื่อนที่เราไปค้ำประกันเพื่อนหรือว่าเราไปช่วยเหลือเพื่อนเพราะเราเป็นคนใจดีเป็นทุนอยู่แล้ว
ตอนที่เราย้ายมาอยู่หมู่บ้านเศรษฐกิจก็เริ่มต้นเลยตอนช่วงนั้นก็มีเงินติดตัวอยู่แค่100 กว่าบาทเราก็เริ่มต้นจากการขายกล้วยปิ้งหมดหวีวิ่งหวีหมดหวีวิ่งหวีคือวิ่งซื้อทีละหวีมาขายเราขายของเรามีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วคือลูกเราเล็กเราก็จ้างเขาเลี้ยงลูกด้วยเพราะขายของข้างทางลูกก็กำลังซนใช่ไหมไหนจะต้องส่งรายวันเพราะเราไม่มีเงินก้อนที่จะมาเช่าบ้านอยู่ไหนจะต้องให้แฟนไปทำงานค่าอาหารในแต่ละวันด้วย ทีนี้ก็มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเขาเบิกเงินเจ้านายไม่ได้ที่จะต้องเอามาทานซื้อของทานกันตอนเย็น พอดีว่าพี่เหลือข้าวเหนียวอยู่ เหลือจากที่ทานกลางวันแล้ว5 บาท ก็นิดหน่อยพี่ก็เหลือมากลับมาบ้าน ก็ข้าวเหนียวก้อนนั้นนะคือมื้อเย็นของเรา3 คนพ่อแม่ลูก เราคุกเข่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารมื้อนั้น เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา เรารู้ว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเรา เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เป็นสิ่งที่ดีเลิศเสมอ
เรามีช่วงหนึ่งเคยบอกแล้วว่าเคยขอข้าพเจ้ามีประสบการณ์นะ บอกพระเจ้าถ้าพระเจ้าไม่ตอนนี้ตังค์ไม่มีแล้วนะแม้แต่บาทเดียวนะ เราบอกไม่มีแต่บาทเดียวนะถ้าเกิดพระเจ้าไม่ให้ตังค์เนี่ย ลูกก็เดินกลับบ้านนะ เป็นครึ่งจากโบสถ์ตอนนั้นจากโบสถ์ กลับบ้านนะห่างกันประมาณ2 กิโลครึ่งหรือ3 กิโลนี่นะ บอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ให้ตังค์ก็ ไม่เป็นไรลูกเดินกลับบ้านนะ ก็คนพระเจ้าอย่างนะพอลงมาจากสะพานลอยข้ามสะพานลอยมาเพื่อจะกลับบ้านเราอ่ะ ลงมาแบงค์20อยู่ตีนสะพานพอดีเลย เราไม่ต้องเดินเลย ก็ขอบคุณก็ทำให้เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าเรา พระเจ้าก็เลี้ยงดูนะพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงนะพระเจ้าว่าถ้าเราสัตย์ซื่อในการรับใช้นะ อย่าไปมอง ที่ เราคบกันใหม่ๆแล้วเรามีความสุขเนี่ย คือเราต้องรักษาความรักเอาไว้ อดทนต่อกันเอาไว้เพราะว่าในเมื่อเราตอนที่เรามาอยู่ด้วยกันนั้นเราก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ย
เราไม่มีอะไรเลย
เราก็ไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
เราก็ยังกางแขน
เราก็ยังอยู่ด้วยกันได้นะแต่พูดถึงว่าความบทถามว่าเรายากลำบากด้วยกันมาก็ลำบากกันได้นะ
อยู่ด้วยกัน
นั้นเองเราอย่าไป พูดยังไงดีนะจะพูด อธิบายยากนะพูดถึงว่า
จะร้องไห้
มันเป็น มันอธิบายยากคือลำบากก็ลำบากด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะความรักเนี่ยแหละความรักและเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันทุกคนนะถ้ามีปัญหาปั๊บเนี่ยคือหันหน้าเข้าหากันสื่อสารกัน
ให้เกียรติกันและกัน
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เข้าสื่อสารกันให้มากที่สุด
ก็มีเหตุการณ์หนึ่งมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ แฟนชอบที่จะไปยืมเงินเขาประจำอะไรเนี่ยนะ เขาก็ถามทุกสุขดิบอะไรต่างๆนี่แหละ ดีก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยต้องเสียค่าแท็กซี่วันละ1,000โดยที่ขนลูกน้องขนอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรเงี้ยไปทำงานไปรับเหมาทำงานก่อสร้างตอนนั้น ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผู้ใหญ่ ท่านนี้ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าอยากได้รถก็ไปดูมา เดี๋ยวจะออกเงินให้
คือผู้ใหญ่คนเนี้ยคือไม่ใช่ญาติเรานะเขาไม่ได้เป็นญาติหรือไม่ได้เป็นพี่น้องกันแหละ แต่เพียงแต่คนอยู่ตรงข้ามซอยกันอยู่ซอยเดียวกันเนี่ยจะอยู่คนละฝั่งถนนนั่นเองแต่ด้วยความ ที่เราไปโบสถ์เขาเห็นเราไปโบสถ์ประจำเห็นเราไปโบสถ์ทุกอาทิตย์
เห็นเรา
จน ไม่รู้นะผมก็ขอบคุณพระเจ้านะไม่รู้แต่ว่าเขาคิดยังไงของเขาแหละ พอหลังจากนั้นมาเนี่ยหลังจากมีรถมาเนี่ยพระเจ้าก็อวยพร เงินทองก็เริ่ม ไม่ขาดมือละจนมาพลิกผันพระเจ้าก็ให้งานพระเจ้าก็รองรับงานนะ หลังจากมีรถพระเจ้าก็รองรับงานป้อนงานมาให้ตลอด
ก็คือมีงานเข้ามาเรื่อยๆเลย
งานตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าก็คือพระเจ้าก็ให้งานมาตลอดจนจากหลักหมื่นหลักพันเริ่มจากหลักร้อยหลักร้อยมาเป็นหลักพัน
จาก
หลักพันก็พระเจ้าก็ให้มาหลักหมื่น หลักหมื่นพระเจ้าก็มาให้หลักแสนหลักล้าน ก็ทำถึงประมาณนั้น ดังนั้นในพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเจ้าจะให้เราเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง พระเจ้าจะเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะ ดังนั้นเองพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงแม้แต่มนุษย์คำพูด มนุษย์พูดออกไปก็ต้องทำตามคำพูด แล้วอันนี้มันยิ่งใหญ่กว่าที่มนุษย์พูดคือพระคำของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระสัญญาของพระเจ้าเราเองเรารับปากใครเราต้องทำตามสัญญาเลย อันนี้พระเจ้าพูดพระเจ้าต้องทำตามสัญญานั่นเองคือสิ่งที่เราให้เรามั่นใจ
ความจริงแล้วในเส้นทางชีวิตของทุกคนคงหนีไม่พ้นความยากลำบาก ความทุกข์ และปัญหา แต่ความลำบากและความทุกข์จะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย หากเรามีความรักอยู่ในชีวิต ความรักจากคนรอบข้าง ความรักจากครอบครัว และความรักจากพระเจ้า และพลังของความรักเหล่านี้แหละ ที่จะมอบความอดทนให้เราสามารถเผชิญความยากลำบาก และปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างมีความหวัง และสันติสุข